ว้าว สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้อยู่บ้านอีกแล้วทำปลาครับ วันนี้ทำปลา ทำปลากรายครับปลากรายที่ยิงมานะครับดูปลากรายกันนะครับ นะ นี่เนื้อมัน หนึ่งกะละมัง ปลากรายตัวนี้เจ็ดกิโลหนึ่งขีดนะครับ นี่เนื้อมันเฉพาะเนื้อมันเดี๋ยวชั่งให้ดู ชัวนี่กิโล เฉพาะเนื้อมันสี่กิโล แสดงว่าหัวมันกับก้างมันนี่ สามโล อันนี้อยากให้พี่น้องดูตรงนี้ ตรงนี้นี่เชิงปลากราย ดูไขมันของมันพี่น้อง ผมไม่เคยเห็นเลย มันมันแบบ เต็มเลยอะเชิงปลากรายเนี่ย นี่ผมผ่าออกมาแล้วนะ นี่เห็นไหม แน่นเปี้ยะ ดูดิ อันนี้หัวมัน นี่ ดูเชิงมันนี่ มันทั้งนั้นพี่น้อง อันนี้จะเอาไว้แกงส้ม ก้างมันด้วย เชิงมัน โอ้โห สุดยอด เชิงปลากราย เคยเห็นแต่ตัวเล็กๆนะ ตัวใหญ่ขนาดนี้นี่ โอ้เชิงมันแบบ สุดยอดเลยนี่ ดูก้าง มันจะมีก้างแทรกอยู่ข้างในด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็จะเป็นมันพี่น้อง อย่างกับหมูสามชั้นเลยโอ้สุดยอด การทำปลากรายนะครับ ได้มาก็อย่าเพิ่งทำ ปล่อยทิ้งไว้สัก หนึ่งวัน เอาใส่น้ำแข็ง ผมผมทิ้งไว้เมื่อวานวันนึง วันนี้วันที่สอง เนื้อมันจะสุเขาเรียกภาษาบ้านเขาเรียกเนื้อมันสุเนื้อมันจะ ยังไงเขาเรียกอะไร มันจะสุมันจะขูดออกง่ายอ่ะ ถ้าได้มาสดๆนี่เนื้อมันจะแน่นอยู่ คงปล่อยทิ้งไว้ก่อนอย่างน้อยสัก หนึ่งวันยี่สิบกว่าชั่วโมงประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็เอามาแล่ออก แล้วเราก็เอาช้อนมาขูดนะครับ มันจะง่าย วิธีการขูดก็ นี่เลยง่ายๆเลย ช้อน ขูดอย่างนี้ฮะ เห็นไหม ขูดเบาๆ ไม่ต้องใช้แรง นี่ออกมาแล้ว ขูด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 เบาๆไปเรื่อยๆ แต่ว่าต้อง ต้องปล่อยให้เนื้อมันสู้ก่อนนะ นี่เห็นไหม มันออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้ เนื้อมัน เราเอาไปทำทอดมัน ทอดมันปลากราย โดยที่ไม่ต้องไปลาบไปสับให้มันเหนื่อย ปล่อยทิ้งไว้ อย่าไปรีบ อย่าไปร้อน อย่าใจร้อน ต้องปล่อยทิ้งไว้สักวันนึง แล้วค่อยมาทำปลากรายอ่ะ เนื้อมันจะสุ ภาษาบ้านเขาเรียกว่ามันสุ แต่ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ คนลาวเนาะ นี่ เห็นป่ะ นุ่มๆโอ้ยทำลูกชิ้นเนาะสุดยอดเลยพี่น้อง ขูดกันไปเดี๋ยวมาขูดแล้วจะเหลือหนังมันหนังมันก็จะ เอาไว้ หมัก รสดีแล้วก็ตากแดดนะครับ ทอดกรอบทอดกรอบ ส่วนเนื้อมันจะดูนะว่าขูดออกมาแล้วจะได้กี่กิโลนะ สุดยอดสุดยอดผลงานปลากรายตัวนี้ เจ็ดกิโล ทำปลากรายเองนะครับทำทำทำทอดมันเองนี่ เนื้อปลาล้วนๆนะครับไม่มีแป้งนี่แบบนี้เลย จัดไป นี้ส่วนหางมันนะพี่น้องสังเกตดูก้างมันจะสวนกันนะ แนวนี้แนวนี้จะวิ่งมาทางนี้ นะ ก้างมันจะล้มมาทางนี้ ส่วนแนวนี้ก้างมันจะล้มมาทางนี้ แล้วก็แนวนี้ก็จะล้มมาทางนี้เหมือนเดิม มาทางนี้ทางนี้ทางนี้สามชั้น เสร็จแล้วส่วนหางมันนี่ เหลือแต่ อันนี้กับ ก้างแล้วก็หนังมัน โอ้ออกดีครับพี่น้องเอ้ยดู ไม่ต้องใช้แรงเลยป่ะนะ นี่
น้ำแข็งละลายหมด
เหลือนิดเดียว โอ้ เนื้อปลาล้วนๆครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ขูดเนื้อมันออกหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะครับแฟบ นี่ อันนี้คือ หนังปลากรายนะครับ นี่ ที่ขูดเนื้อมันออกแล้ว จะเหลือแต่ก้าง ติดกับหนังมันอยู่ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวจะหมักซอสกับรสดีแล้วตากแดดไว้ทอดกรอบนะครับ นี่ เห็นไหม เนื้อมัน ไอ้หนังมัน มาดูเนื้อมัน นี่ เนื้อที่ขูดออกแล้วนะครับ หนักตนยนเลย เดี๋ยวมาชั่งดูนะครับว่า เนื้อที่ขูดออกปลากรายเจ็ดกิโลขูดเนื้อออก แล้วจะได้เนื้อล้วนๆกี่กิโลอ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ลองดู one two three ผมว่ามีสาม โอ้ย พอดีเป๊ะว่ะสามกิโลพอดี ไอ้นี่ กับเชิงมัน นี่มันเป็นส่วนท้องผมก็เลยปาดออกส่วนนี้จะเป็น เชิง หนังท้องมันเชิงมันอันนี้เอาไว้ต้มหรือว่าแกงส้มดีกว่า มันขูดออกยากตัวนี้ ส่วนหัวกับอันเนี้ยเดี๋ยวแบ่งกับให้ลุงเข้าไปต้มกัน เดี๋ยวผมจะเอาเนื้อนี้กับอันนี้อย่างเดียว โอเค สำหรับคลิปนี้ ปลากรายเจ็ดกิโลขูดเนื้อมันออกทำทอดมันก็ได้เนื้อ ล้วนๆสามกิโลนะครับ ตามนั้นพี่น้อง จัดไป โอเคสำหรับคลิปนี้ทำปลากราย ขูดเอาเนื้อมันออกนะครับใครที่ได้ปลากรายมาก็ลองทำดูนะครับ เอาปลากรายมาแล้วก็ใส่ ถังน้ำแข็งไว้สัก ทิ้งไว้สักวันหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งทำมันหนึ่งวันหรือประมาณสักยี่สิบสี่ชั่วโมงประมาณนี้เลย แล้วก็เอามาแล่ อ่าเคยเห็นเขาเอาขวดรีดเอาอ่ะมันก็ได้แต่ผมมองว่ามันได้เฉพาะตัวน้อยๆน่าจะไม่เกิน สองสามโลประมาณนี้แต่อันนี้มันใหญ่ ขวดรีดไม่ไม่ได้หรอกต้องเอามาผ่าออกแล้วก็เอามาเป็นนี่นะครับเอาค้อนฉูดเออเอาช้อนขูดเอา อ่า แล้วก็จะได้เนื้อล้วนๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปทำ ทอดมันหรือทำลูกชิ้นปลากรายก็ได้นะครับโอเค ได้แต่เนื้อมันสามกิโลแต่ถ้าขูดเอาดีๆมันก็จะได้อยู่นะน่าจะประมาณ สามโลกว่าๆโอเคแต่เรา ไม่เน้นมากเอาแค่นี้แหละพี่น้อง โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้สำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ